หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Undecember ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัทมูลค่ากว่า สองล้านบาท สะดวกปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ยิ่งเติมเยอะยิ่งได้ส่วนลดเยอะ อย่างโปรโมชั่นราคา สามพันห้าสิบ บาท ลดเหลือ สองพันเจ็ดสิบ บาท ประหยัดไปถึง เก้าร้อยแปดสิบ บาทเลยนะครับ อย่างแพ็ค หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันแปดสิบ บาท ประหยัดไปถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเลยเชียว ส่วนแพ็กเกจอื่นๆในเกมก็ลดราคาเช่นเดียวกันนะครับ สามารถติดต่อสอบถามร้านพี่จอนชาวไร่ได้ที่เพจ ไลน์ เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะสวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ จากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับในเกม Undecember อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมจะมาแนะนำในส่วนของ Build Skill นะครับ ขว้างอาวุธลับบวกดอกไม้ไฟพิษนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ build ที่ผมเคยทำไว้นะครับ นั่นก็คือขว้างอาวุธลับบวกคมดาบมรณะ แต่ว่าของตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ build นี้นะครับที่ผมทำไว้เนี่ยมันพอจะเป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมได้ด้วยนะครับ ในส่วนของออปชันตั้งแต่อาวุธนะครับ รวมถึงชุดสวมใส่ทั้งหมดด้วยนะครับ ว่าต้องใช้ค่าออปชันแบบไหนนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปดูในส่วนของไอเทมนะครับ Build Skill Zodiac ต่างๆนะครับ ผมต้องขอบอกคุณผู้ชมกันว่าในคลิปนี้นะครับจะเป็นไลฟ์นะครับที่ผมตัดออกมานะ เนื่องจากว่าตัวละครหลักนะครับ ผมไป ลิงก์กับมือถือนะครับ แล้วผมไปทำผิดนะ กลายเป็นว่าตัวผมเนี่ยต้องเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับ ก็คือตัวที่เล่นไว้เมื่อคืนในไลฟ์ครับ คือหายไปแล้ว เออ อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับคนที่จะเชื่อมในมือถืออะไรเงี้ยครับ ต้องระวังด้วยเวลาส่งเข้าส่งออกนะครับ ซึ่งผมพลาดไปแล้วเนาะ ก็เลยต้องเล่นใหม่แบบนี้นะครับ ก็เลยขออนุญาตนะครับนำไลฟ์นะมาตัดให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ จริงๆก็โชคดีอย่างหนึ่งคือมี เอฟ ซี บอกว่าช่วงท้ายไลฟ์เนี่ยให้สรุปด้วยว่าใส่ของอะไรนะครับ อ่า บิวนู่นนี่นั่น อ่า ผมก็พูดไปตอนท้ายไลฟ์ก่อนจะปิดไลฟ์พอดี ก็เป็นโชคดีนะครับที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในส่วนของบิวนี้ด้วย และก็เห็นในส่วนของออปชันต่างๆด้วยครับ เพราะว่าตัวละครนี้นะครับในไลฟ์เนี่ยผมทำออปชันไว้ดีมากๆ แทบจะตรงสายทั้งหมดเลยนะครับ เสียดายเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ มันเอากลับมาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่า บิวสกิล โซดิแอกนะครับ แล้วก็ไอเทมสวมใส่นะครับ ในบิวนี้กัน ไป อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายไลฟ์นะครับว่าบิวที่ผมเล่นนะครับ ประมาณไหนนะฮะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปให้ด้วยนะครับสำหรับสายเอ่อมีดพิษนะครับ ดู skill ก่อน skill ที่ใช้นะครับจะใช้เป็นขว้างอาวุธลับนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ skill นี้ข้อดีคือความเร็ว projectile เริ่มต้นมันสูงนะครับมันปาไวนะข้อเสียคือมันต้องมาเพิ่ม projectile เพิ่มจำนวนอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้มันมีแค่สามลิงก์นะครับก็ไม่เป็นไรถ้ามีแค่สามลิงก์ผมแนะนำว่าให้เพิ่มความเร็วอย่างเดียวเลยก็คือใช้เป็นเร่งความเร็ว projectile นะครับถ้าทำเป็นระดับ magic เนี่ยมันจะได้นี่ด้วยความเร็ว projectile เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหาย projectile เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้แบบ magic เลยก็ได้อีก rune หนึ่งที่เป็นเอออีกลิงก์ rune หนึ่งที่เป็นสีเขียวโจมตีฉับไวนะครับเพิ่มความเร็วการโจมตีนะครับถ้าเกิดทำเป็น magic ก็จะได้ความเร็วการโจมตีเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่สองลิงก์นี้นะครับสามารถทำให้ตัวของขว้างเรือเนี่ยคือเร็วมากพอ skill นี้มันเร็วเนี่ย skill ที่สองเนี่ย skill ที่สองที่เป็นดอกไม้ไฟพิษนะครับมันก็จะออกไวด้วยทำให้รีด damage ได้ค่อนข้างดีหรือว่าสร้าง ดี พี เอส ต่อวินาทีได้ค่อนข้างดีอ่าลิงก์อ่าลิงก์ rune ที่เป็นตัวเชื่อมสอง skill ก็คือใช้เป็นสีแดงนะครับอ่ะมาดูที่นี้บ้างสี่ลิงก์นะดอกไม้ไฟพิษอันนี้ที่ผมลิงก์ก็จะมีในส่วนของยิงหลายนัดนะครับเพิ่มจำนวน projectile สองลูกเดิมทีมันเป็นสามใช่ไหมก็เพิ่มอีกสองเป็นห้าอ่าเอาไม่ใช่แล้วตอนนี้คือมันเป็นหกแล้วมันเป็นหกดอกเพราะว่ามันได้จากระดับ magic ด้วยหรือเปล่าไม่ใช่ความเสียหายต่อเนื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น magic หกดอกเหรอแสดงว่าต้นต้นมันสี่ป่ะน่าจะจำผิดป่ะเนี่ยต้นต้นน่าจะสี่มั้งอืมน่าจะน่าผมน่าจำผิดแล้วก็อันนี้อ่าลิงก์ดูอีกอันหนึ่งก็คือใช้เป็นเร่งความเร็วเหมือนเดิม projectile นะครับทำให้ตัวของดอกไม้ไฟพิษเนี่ยมันออกเร็วขึ้นเหมือนเดิมนะอันนี้อัพเป็นระดับ magic เลยก็ได้นะครับตัวนี้จะเป็นความเสียหายพิษเพิ่มเติมแค่นั้นไม่มีอะไรมากไอความเสียหายพิษที่เป็นหน่วยเนี่ยผมแนะนำว่าหา option เอาดีกว่าหรือว่าความเสียหายธาตุก็ใช้ได้อันนี้ผมแนะนำถ้าจะถ้าจะถ้าจะเปลี่ยนนะสมมติมีแค่สี่ลิงก์ถ้าจะเปลี่ยนแล้วถ้าเกิดใครมีอันเนี้ยใช้นี้ดีกว่าสีเขียว อันนี้นี่จอกรอบพิษถ้าเกิดผสมได้นะอันนี้ต้องผสมเอานะครับแต่ถ้ามีก็ใช้นี้ไปก่อนนะประมาณนี้ส่วน skill buff นะครับใช้เป็นปล่อยธาตุนะครับเพิ่มในส่วนของไล่ไวแล้วก็ความเสียหายธาตุจริงๆไล่ไวไม่ค่อยได้ช่วยอยู่แล้วเพราะสาย projectile เราใช้ความเร็วนะครับสายล่านี่มันใช้กับเวทแต่ว่าเราเอาความเสียหายธาตุยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันใช้ได้เนาะแล้วก็ลิงก์ตามนี้เลยนะครับเร่งเวลาเพิ่มเวลาเอฟเฟกแล้วก็สีแดงลดเวลาเอฟเฟกส่วน dash ผมใช้ไปสองอันใช้ warp กับไม้ตายลงตาคือการที่เราเอา dash มาสองอันอ่ะมันทำให้จุกไวขึ้นแล้วก็พิวมากขึ้นนะครับทำให้หลบบอสได้อะไรเงี้ยได้ดีขึ้นลิงก์ตามนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเพิ่มเติมตอนที่เป็นคลิปผมจะเอาอันนี้ไปทำ ซี ยู ซี นะครับเดี๋ยวรอรู้นะกันว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ใครไม่ทันก็แคปภาพไปนะส่วน option หลักๆนะครับอ่ะ item ก่อนดีกว่า item เราใช้เป็นมีดคู่นะครับสอง หนึ่งมือสองข้างสำหรับมีดคู่จะเป็นความเสียหายคาถานะครับหรือว่าความเสียหายเวทนะครับอ่าเป็นมีดเวทเนาะ option หลักที่เราต้องการเลยคือความเร็วนะครับแล้วก็ความเสียหายความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติอันนี้ก็ใช้ได้นะครับอ่านี่ใช้ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันอ่าขอบเขตอาวุธจริงๆไม่ต้องเอาก็ได้นะแล้วก็ขยายความเสียหายต่อเนื่องอันนี้ก็ดีเพราะว่าทำให้พิษติดนานขึ้นความเสียหาย critical ใช้ไหมจริงๆไม่ได้ใช้นะสายนี้สายนี้ไม่ได้ใช้ critical จะใช้เป็นประมาณนี้ครับ ความเสียหายโจมตีและคาถาเพิ่มเป็นหน่วยแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเร็วประมาณนี้นะครับ critical ไม่ได้ใช้นะแต่ติดมาไม่เป็นไรส่วนชุดนะครับผมเลือกเป็นสาย strength นะครับ option หลักๆเลยคือเอาเลือดเอากันธาตุสองธาตุเป็นอย่างน้อยหรือว่าสามธาตุขึ้นไปนะครับ แทบทั้งหมดเลยจะมีถุงมือเนี้ยถุงมือมันจะมีออฟเพิ่มความเร็วด้วยอย่างเนี้ยอันนี้ถือว่าออฟสวยเลย ถุงมือความเร็วด้วยถ้าเอาได้ก็เอานะครับรองเท้าเนี่ยกันธาตุสักสองหรือสามแล้วก็เอาเป็นเลือดตามด้วยเอ่อเพิ่มความในการเคลื่อนที่ด้วยก็ได้นะครับ ถ้า perfect คือติดเลือดด้วยคือสวยมากถ้านี้มีเลือดนะก็คือสวยมาก ส่วนส่วนสร้อย ผมแนะนำใช้เป็นสร้อยเสียหายธาตุนะครับ option ให้มีเลือดแล้วก็มี เอ่อเพิ่มความเสียหายธาตุนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายพิษที่เป็นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็แล้วแต่กันธาตุเอาด้วยก็ดีถ้ามีนะ ส่วนเข็มขัดเลือกเป็นพลังชีวิตนะครับเลือกเป็นเลือดแล้วก็ option คือเอาพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นหน่วยตามนี้เลยก็ได้แล้วก็กันธาตุสัก สองสาม ธาตุนะครับอันนี้ออฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็พอใช้ได้ ส่วนประดับแนะนำว่าเอาเป็นประดับความเสียหายธาตุทั้งสองอันเลยก็คือแหวนนั่นแหละอ่าความประดับความเสียหายธาตุ option เอาเป็นความเสียหายธาตุที่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นหน่วยแล้วก็ มีกันธาตุประมาณนี้นะครับกันธาตุสองหรือกันธาตุสามก็ได้นะครับแล้วก็เอาความเสียหายพิษก็ได้ถ้าเกิดถ้าเกิดหาได้นะประมาณนี้เน้นเป็นความเร็วนะ ดาวแรกคือคือเลือดหน้าผานะครับอ่าอันนี้คือใช้คาถาแล้วก็ได้ความเสียหายเพิ่มเติมก็คืออาวุธเราเป็นคาถาอยู่แล้วเนาะก็ความเสียหายเวทนั่นแหละ ประมาณนี้อ่าส่วนดาวที่สองเลือกเป็นป่านะครับก็เอาความเสียหายเหมือนเดิมแล้วก็ความเสียหายธาตุความเสียหายธาตุอย่างที่เคยบอกไปทุกคลิปก็คือมันได้ทั้งไฟไฟฟ้าพิษน้ำแข็งนะครับ อัพตามนี้เลย ดวงที่สาม ตามนี้เลยครับลากมาทางขวานะเพราะว่าเราเอาพลังชีวิตด้วย แล้วก็เอาพลังชีวิตที่เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับประมาณนี้ดาวที่สี่นะครับตามนี้เลย ความเสียหายต่อเนื่อง ก็คือพิษนานขึ้นนะครับ นี่ตามนี้ แล้วก็ดาวที่ดาวที่สี่มีสองอันนะงานนึงก็คือเมล็ดพันธุ์นะครับตามนี้เลย ความเสียหายต่อเนื่องนะครับความเสียหายต่อเนื่องประมาณนี้ ดาวพิเศษนะครับเลือกเป็นนี้ ความสว่างเลือกความเสียหายธาตุแล้วก็ลากตามนี้เลย เจาะเกาะธาตุความเสียหายต่อเนื่องแล้วก็ความเสียหายต่อเนื่องแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์เร่งความเร็วนี้คือดีมากพลังความเร็วทำให้เราปา skill แรกเร็วขึ้น skill สองก็ออกไวตามนะครับประมาณนี้ ดี พี เอส ตอนนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละแต่จริงๆมันได้แรงกว่านี้นะถ้าเกิด mana ผมผมเร่งทันดูในส่วนของ ความไวนะครับจริงๆความไวเนี่ยเริ่มต้นมัน สองจุดศูนย์ห้า แต่ถ้าเกิดเราไปปามีดปาอะไรด้วยมันจะเป็น สองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับตอนนั้นประมาณนี้ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษนะครับป้องกันธาตุก็คือ พยายามทำให้มันเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านหลังทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้มันทำได้แค่นี้นะก็ไม่เป็นไรคร่าวๆครับมันยังไม่ได้แบบ ต้อง full option เพราะตอนนี้มันแค่ไว้สี่สองเองนะครับ ก็ประมาณนี้กัน อันนี้คือสรุปนะ แบบคร่าวๆนะครับ ส่วนใครจะทำตามก็ไปบิวเพิ่มเติมได้นะครับ ยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ build ขว้างอาวุธลับนะครับ บวกดอกไม้ไฟพิษนะ build นี้นะครับก็เน้นความเร็วในการโจมตีเป็นหลักนะครับอ่าแล้วก็ความเสียหายต่อเนื่อง ความเสียหายพิษโจมตีคาถานะครับ ประมาณนี้เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นหน่วยนะครับ ตามที่ได้ดูในไลฟ์ไปนะครับ option ประมาณนี้เลยถือว่าสวยมากๆครับ ก็ลองไปทำตามดูแล้วกันนะครับสำหรับ build นี้ก็เล่นง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามี skill ดอกไม้ไฟพิษนั่นแหละที่มันขี้โกงอยู่ในช่วงแรกนะครับอ่ะหากใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้านะครับ จุ๊บจ้า